สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบกับพานนัดอีกตามเคยนะครับผม รังผึ้งอยู่ ข้างบนนี้นะครับผม พานนัดก็จะเตรียมตัวขึ้นแล้วนะครับ พานนัดก็เตรียมตัวขึ้นแล้วนะครับผม พานนัดขึ้นไปแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ต้องจุดคบไว้ก่อนนะครับผม พานัดใกล้ถึงแล้วนะครับ อันตรายนะครับ พานัดก็ต้องจุดคบด้วยนะครับผม ตอนนี้ควันก็น่าจะไปถูกรังผึ้งแล้วนะครับผม โดนแล้วนะครับผม ควันขึ้นไปโดนแล้วนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นข้างบนกับพานนัดนะครับผม
สวัสดีบนต้นครับผม ถึงแล้วครับโอ้ยหลังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ แต่ก็พอได้ครับ เดี๋ยวขอตัดเลยนะครับฝนจะมาครับฝนมาแล้ว มันจะมาฝนมาแล้ว ขอตัดเลยนะครับ ห้างแกว่าตั้ม ห้างแก เอาปะ นะ มันไม่สมกับลัง หัวน้ำก็สวยอยู่นะครับ โอ้ขอตัดนะครับ ยินบ่ครับเสียง ขอเปิดเด้อเออน้ำหวาน ก็ได้อยู่ครับสิบสองขวดสามขวด ตายสวย เอาเด้อตั้ม ปล่อยเสือกแล้วก็ได้เดี๋ยวย้อนให้
ตอนนี้พานัทก็กำลังลงมาแล้วนะครับผม ตัดเสร็จแล้วนะครับ พานัทก็ลงมาถึงแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ ลงมาแล้วนะครับผม ดูหัวน้ำนะครับ ได้น้อยมากนะครับผม
ผสมหั่ง
หัวน้ำไม่สมรังนะครับผม
แต่น้ำน้ำน้ำดีอยู่แต่ผสมหั่ง
น้ำดีนะครับแต่หัวน้ำเล็กนะครับผม รังใหญ่แต่หัวน้ำเล็กนะครับ ก็ได้แค่นี้นะครับผม สวัสดีครับผม อันนี้ก็ มาเอารังที่สองนะครับผม ที่ต้นกระบอกนะครับ ผมมองไม่เห็น นะครับผม ดวงอาทิตย์สองตานะครับมองไม่เห็นนะครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกับพานนัดข้างบนนะครับรังที่สองนะครับวันนี้ พานนัดก็จะตอกทอยขึ้นนะครับผม พานนัดตอกทอยลูกที่สามลูกที่สี่แล้วนะครับผม ดูนะครับผมตอกทอยก็ลงมาแล้วนะครับ พระนัดเจอมิมเล่นงานก่อนนะครับผม มันมีรังมิมอยู่บนหัวพระนัดนะครับ อยู่ในเถาวัลย์นะครับผม
ยิ้มเดินงานกัน
เพิ่งยังไม่ได้ทันละ ตอก ยังไม่ได้ถึงครึ่งต้นเลยนะครับผม มีมาเล่นงานแล้วนะครับ
สวัสดีบนต้นครับผม ถึงแล้วครับ เห็นบ่นอครับ เดี๋ยวสิโบกให้เบิ่ง ครับ น้ำปิดตาสวยๆครับ ขอตั้งกล้องนะครับ ขอหมดนะครับ ตรงกลางจะปล่อยไว้นะครับ ตามตาม บังมีดเด้อ โอ้ย ตกมา หวานปิดตาสวยครับ โอ้โหร้อนโคตร
ลงเลยได้ปะเด้อ เรียบร้อยครับ
โอ้ยร้อนมากครับ ขอลงนะครับ
พานักก็ตัดเสร็จแล้วนะครับผม พานักก็กำลังลงมานะครับผม ผมก็เก็บของเก็บเชือกก่อนนะครับ พานักก็ลงมาถึงแล้วนะครับผม
ห่อนตับแตกที่กันเลย
ร้อนมากนะครับ พานัดต้องถอด หมวกออกนะครับผม ไม่งั้นตกต้นไม้นะครับร้อนเกินนะครับผม ในป่ายูคาแบบนี้นะครับแห้งหญ้าแห้งแบบนี้นะครับ ต้องเตรียมน้ำมาไว้ ลดด้วยนะครับผม ผมเตรียมขวดน้ำมาด้วยนะครับอันตรายนะครับลูกไฟ กับป่ายูคานะครับ ต้องเตรียมพร้อมด้วยนะครับผม พานักกะไข่ถึงพื้นแล้วนะครับ นี่ครับผม
อืม
ตัวอ่อน มาแล้วนะครับ อืมนี่ก็นี่ นะครับ เอาไปไว้ย่างกินนะครับผม ถ้าใครอยากได้ผมขายโลละสองร้อยนะครับตัวอ่อน ผมไม่ขายแพงเหมือนเขานะครับ ผมขายแค่โลสองร้อยพอนะครับผม
ซ้ำนี่ก็ประมาณโล น้อยๆเนี่ย
หัวน้ำผมก็ ขายเป็นกลมกลมละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับกลมขวดหงนะครับผม นี่ครับ
โอ้ขอไปกิน
ขอไปกินนะครับผม ไอ้ลังอยู่ในถุงก็ลังแรกนะครับ หัวน้ำลังที่สองก็อยู่ในถุงพายยังไม่ออกเลยนะครับผม นี่ครับ
ตาสวยอยู่
หัวน้ำกับปิดตาสวยอยู่นะครับผมแต่ว่าหัวน้ำไม่ใหญ่นะครับ
อยู่สองขวดกว่า
สองขวดกว่าๆแล้วครับผม อันนี้ได้สองลัง ก็พอแล้วนะครับผม
ในร่างแรกบ่เบิ่งห้างแรกบ่
อืมยังห้างแรกก็
ได้เห็ดไปกินเลยครับวันนี้
นี่ครับ อันนี้ได้เห็ดไปกินด้วยนะครับผม
รางรถไฟโอ้น้ำหวานห่วยเดียวจัง
จาก นี่นะครับผมอันนี้ลังแรกนะครับ
อย่างเนี้ย
ถุงรั่วนะครับซ้อนถุงนะครับผม ยก
ห้างละขวดสองขวด
ยกขึ้นมาคู่กันนะ
บ่หมานห้างใหญ่เลยเด้อเนี่ย แต่จะห้างละขวดสองขวด
ก็พอได้นะครับผม ดูครับข้าวของผม ก็เยอะเหมือนกันนะครับผม
มอไซค์คันเดียวเด้อเนี่ย
หมอใส่ออกมากันเดียวนะครับข้าวของก็เยอะนะครับผม
ไปใส่กระยันเขาว่ารักขี่ยาง
เข้าป่ายางเขาผมก็กลัวนะครับ กลัวเขาว่าลักขี้ยางนะครับผม แต่ก็ไม่กล้าเข้าเท่าไหร่นะครับผม เรามาหาตีผึ้ง
เราไม่ได้มาหารัก
ก็ไม่ได้ไปหาลักของไกลนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพานนัดด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆให้ชมครับผม ขอบคุณครับ